พบกับรายการ Seven Wonders รายการที่จะมาบอก เจ็ด ข้อเด่นและก็ เจ็ด ข้อดีของสินค้าที่อยู่ในร้าน Studio เซเว่น ของเรา ซึ่งวันนี้ครับ ถึงคิวของลำโพงขนาดพกพาจาก JBL GO สาม รุ่นนี้ครับ มีการพัฒนามาจากรุ่นก่อนอย่าง Go หนึ่ง และ Go สอง เยอะพอสมควรเลย ถ้าอยากรู้ว่าจะมีอะไรดีขึ้นบ้าง ไปพบกันเลยกับ เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์ของลำโพง JBL GO สาม ข้อที่ หนึ่ง ดีไซน์โฉมใหม่ สำหรับดีไซน์ของ JBL Go ตัวนี้ดีไซน์ออกมาได้ต่างจากรุ่น หนึ่ง และรุ่น สอง อย่าง Go หนึ่ง Go สอง พอสมควรเลย ตัวนี้มีการตัดขอบด้านบนด้านล่างออกไปนะทำให้รูปทรงเนี่ยมีความโค้งมนมากกว่าเดิม แต่ก็ยังเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเล็กๆ สมกับเป็นรุ่น Go อยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้วัสดุที่ใช้เนี่ยใช้เป็นเหมือนผ้า ซึ่งถักได้งานละเอียดมากๆ รอบตัว body เลย และสำหรับด้านซ้ายมีหูหิ้วมาให้ และก็มีซิลิโคนติดมาให้ตรงบริเวณหูหิ้วด้วย เพื่อเวลาที่เราแบบสอดนิ้วเข้าไปแล้วพกพาไปไหนมาไหนนะมันก็จะไม่หลุดออกจากนิ้วเราง่ายๆแหละครับบริเวณนี้ข้างล่างก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ซี ด้วย แล้วก็ทางด้านขวานะครับมีปุ่ม power ปุ่ม Bluetooth แล้วก็ด้านบนมีปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มลดเสียง หรือว่าปุ่มหยุดเพลงเล่นเพลงตัวนี้ก็สามารถควบคุมได้ทางด้านบน ด้านล่างก็ยังเป็นซิลิโคนเสริมเข้ามาเป็นแบบแนวขวางด้วย เพื่อเวลาเราใช้งานเนี่ยฟังเพลงแล้วก็วางอยู่ติดอยู่กับพื้น มันก็จะไม่ล้มไม่ง่าย รวมถึงด้านหลังก็มีซิลิโคนมาแทบจะทั้งบริเวณด้านหลังเลยก็ว่าได้ โดยรวมแล้วเนี่ยดีไซน์เนี่ยต้องบอกว่าทำออกมาได้ดูแปลกตามากกว่ารุ่น Go หนึ่ง Go สอง อย่างมาก แต่เสียงจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอไปพบกันในข้ออื่นนะครับ แต่ต้องบอกว่าดีไซน์ดีจริงๆครับ ข้อที่ สอง แบตเตอรี่อึดทนอยู่ได้นานกว่าลำโพงเล็กๆ ปกติทั่วไปสำหรับแบตเตอรี่ของ JBL GO สาม มีการใช้งานที่ค่อนข้างนานเลยทีเดียว ซึ่งสามารถฟังเพลงได้นานถึง ห้า ชั่วโมงติดต่อกันในระดับที่ปานกลางนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ฟังเพลงในระดับที่เปิดสุดแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถฟังเพลงได้ประมาณ สอง ชั่วโมงติดต่อกัน โดยรวมแล้วเนี่ยกับลำโพงพกพาที่มีขนาดเล็กแค่นี้เนี่ยถือว่าฟังเพลงได้นานเลยทีเดียวครับ ข้อที่ สาม กันน้ำได้ดีสุดๆ JBL GO สาม ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด สามารถลงน้ำได้อย่างเต็มที่ หรือถ้ามันเผลอหล่นจุ่มในสระน้ำเนี่ยเราก็สามารถเอาขึ้นมาได้แล้วก็เช็ดให้แห้งได้ปกติเลย ไม่มีอาการเสียหายใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้น แน่นอนว่าในเรื่องกันน้ำทำได้ดีสุดๆเลยแหละครับ ข้อที่ สี่ สามารถใช้งานตั้งวางลำโพงได้ถึง สอง แบบ JBL GO สาม สามารถใช้งานลำโพงแบบตั้งวางเนี่ยได้ถึง สอง แบบด้วยกัน นอกจากจะมีการใช้งานแบบตั้งวางแล้ว ยังสามารถใช้งานแบบแนวนอนได้อีกด้วย เพราะว่ามีการทำซิลิโคนมาบริเวณด้านหลัง เพื่อให้ตั้งวางใช้งานในแนวนอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้งานแนวนอนเนี่ยเสียงที่ได้ก็จะกระจายขึ้นไปด้านบนนะครับทำให้เราได้ยินเสียงเพลงแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ก็เป็นอีกมิติหนึ่งในการฟังเพลงของ JBL GO สาม ตัวนี้เลยครับ ข้อ ห้า ระบบบลูทูธใหม่ล่าสุด สำหรับลำโพงตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีบลูทูธที่ใหม่ล่าสุดแล้วในตอนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยในการเชื่อมต่อสัญญาณไม่หลุดง่ายๆ รวมถึงสัญญาณไม่กระตุกอีกด้วย ไม่ว่าจะดูหนังเล่นเกมดู Netflix หรือดู YouTube ก็สามารถใช้งานได้แบบไม่มีอาการ delay หรืออาการหน่วงใดๆเลยครับ การเชื่อมต่อนั้นเสถียรสุดๆเลยแหละครับ ข้อที่ หก พลังเสียงอัปเกรดดีขึ้นมากกว่าเดิม JBL GO สาม มาพร้อมกำลังขับที่มากขึ้นถึง สี่จุดสอง วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส และก็ตอบสนองย่านความถี่ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ไปจนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคุณภาพเสียงเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้เราได้ยินเสียงที่ดังขึ้น และก็ range เสียงที่กว้างขึ้นด้วย และจะเน้นไปทางเบสที่มาเป็นลูกลงลึกได้ดี แต่ไม่ไปหนักจนรบกวนย่านอื่นๆ และสำหรับเสียงกลางเนี่ยก็ทำได้ดีมากเช่นกัน แยกเสียงเครื่องดนตรีได้ชัดเจน แล้วก็เวทีเสียงก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลย แล้วก็สำหรับเสียงร้องนะครับ เสียงร้องเนี่ยพุ่งทะยานออกมาด้านหน้าเหนือเครื่องดนตรีออกมาเลย แต่ว่าไม่ได้เด่นจนเกินไปทำให้รู้สึกฟังเพลงแล้วฟังสนุกมากๆครับ ถ้าเปรียบว่าเหมาะกับแนวเพลงไหนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวเพลงแบบ อี ดี เอ็ม Hip Hop หรือว่าเพลงที่เน้นเบสหนักๆเนี่ยก็จะทำได้ดีมากๆเลยแหละครับผม ข้อที่ เจ็ด คุ้มค่าทั้งราคาและคุณภาพ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากนะครับ เพราะว่า JBL GO สาม ตัวนี้ทำได้ดีมากๆกว่ารุ่นก่อนอย่าง Go หนึ่ง Go สอง แบบสุดๆไปเลย กินขาดทั้งดีไซน์และคุณภาพทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โหลำโพงตัวนี้สะดุดตาจริงเลย รวมถึงเบสยังแน่นกว่าเดิม ฟังสนุกมากกว่าเดิม และราคาที่คุ้มค่ามากกว่าเดิมอีกด้วย ราคาของมันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ราคาขนาดนี้และความสามารถขนาดนี้คุ้มค่าทั้งราคาและคุณภาพครับ และก็ยังมีสีสันให้เลือกอีกหลากหลาย รวมทั้งหมดเนี่ย แปด สีด้วยกัน สีจะออกเป็นแนว two-tone สีสันตัดกันสวยงามมาก ๆ ครับ สรุปเลยครับ JBL GO สาม เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการฟังเพลงในทุกที่ทุกเวลา แล้วต้องการให้เสียงเพลงนั้นเดินทางไปกับคุณได้ทุกที่ทุกเวลาอีกเช่นเดียวกันนะครับ JBL GO สาม สร้างมาเพื่อคุณโดยเฉพาะตอบโจทย์ทางด้านดีไซน์และคุณภาพเสียง หาซื้อได้แล้วครับวันนี้ที่ร้าน Studio เซเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศไทย หรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช วันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกับรายการ Seven Wonder ได้ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ